สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับก็ พอดีมันมีปัญหานิดนึงนะครับ เกี่ยวกับการหมุนเสาหรือว่าทำ quest สแกนต่างๆนะครับ ก็ มันเป็นอย่างนี้ก็คือบางคนบอกว่าเอ๊ะทำไมหมุนเสาแล้วได้ quest ไม่เหมือนกัน นะครับ บางตัวได้ quest ดี บางตัวไม่ได้เลยอะไรเงี้ยนะครับ ก็จริงๆมันมีปัญหาตรง quest สแกนนะครับ ตรง quest สแกนนะครับ ก็คือ บางคนถือ quest สแกนอยู่แล้วบางคนไม่ถือ quest สแกนนะครับ ซึ่งเท่าที่ผมลองเนี่ยนะครับ มันต่างกันจริงๆนะครับต่างกันจริงๆ ก็คือคนที่ถือ quest สแกนจะได้ quest อีกแบบหนึ่งคนที่ไม่มี quest สแกนนะครับ หรือไม่ได้ถือ quest สแกนไว้หรือเก็บไว้เนี่ยนะครับ มันจะได้ quest อีกแบบหนึ่ง นะครับ ซึ่งเท่าที่ลองนะฮะ ถือ quest สแกนไว้แล้วไปหมุนเสาเนี่ยมีโอกาสได้ของดีกว่าด้วยนะครับ หมายถึงได้ quest ดีกว่าด้วยเดี๋ยวลองมาดูคลิปกันละกันนะครับ ลองมาดูตัวคลิปกันนะครับ ชึบ ตัวนี้นะครับ นี่ ตัวนี้ก็ผมใช้อีกตัวหนึ่งนะ เสายังไม่ได้หมุนเลยเดี๋ยวดูชื่อเสาดีๆนะ นี่เสา Beehive นะครับ เสา B นะ B ตัวผึ้งนะฮะ เนี่ยได้มานะฮะ quest สแกนเห็นไหม ได้ quest สแกน Beehive มานะครับ ลองดูลองดู นี่นะฮะ เห็นไหม มี quest สแกนนะครับ นี่ผมลบก่อนนะ บังเอิญมันมีเสามีอะไรนะ มี power up ด้วย <laughs> นะฮะ คือมี quest เก่า ทีนี้ อันนี้เสามหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะฮะ หมุน ได้ new field request ไอ research ใช่ไหมฮะ research ได้ quest ใหม่ เห็นไหมเป็น power up นะครับ power up โปเกมอน 5 ครั้งได้Mega นะครับ Mega Raid ไอ Mega Energy นะฮะ นี่หมุนอีกเสาหนึ่งเสาศาลพระภูมิก็จะได้ Mega Energy ของน่าจะเป็นอันนี้ของพีจอร์ดมั้งฮะ เห็นไหม อันนี้คือผมถือ quest สแกนอยู่อันหนึ่งนะฮะ แล้วมาหมุนเสา นะฮะ คือได้ quest สแกนจากเสานี้ จริงๆ ถ้าจะถือ quest สแกนควรจะถือ quest สแกนจากยิมนะฮะ จากยิม จะดีกว่านะครับ ทีนี้มาดูอีก ID หนึ่งแล้วกันนะครับ นี่ นะฮะที่เดียวกันนะฮะที่เดียวกัน นี่นะฮะเดี๋ยวให้ดูเลยนี้ไม่มี quest สแกนนะ แล้วผมไปหมุนสมมุติผมไปหมุนสองเสาก็คือไปหมุน เสามหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชก่อนนะครับนี่ โอ้โห ได้ quest มาเหมือนกันเห็นไหม แต่ quest จะเป็นเนี่ย ได้หัวใจ5ดวงจาก buddy นะครับนี้ดู quest ศาลพระพรหมนะฮะ นะฮะจะได้ ไออันนี้โยนบอลโค้งนะฮะแล้วพอหมุนเสา Beehive ถึงจะได้ quest สแกนนะครับ นี่มันเป็นแบบนี้ครับนี่มันไม่เหมือนกันนะครับ เห็นไหมได้ของไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้น ต้องลองทั้งสองแบบครับสำหรับผมนะ อันนี้ผมลบก่อนนะลบอันนี้ผม power up ก่อนแล้วกัน นะฮะ ลบไอ้ quest สแกนอันของ Beehive ไปก่อนนะฮะ แล้วก็หมุน quest สแกนของยิมนี้ยิมนี้มี quest นะฮะ ปกติยิมจะไม่มี quest ครับ นี่สแกนเนี่ยนะ แล้วทีนี้ผมจะลอง power up นะฮะ power up ตัวโปเกมอนเพื่อให้ จบ quest แล้วเดี๋ยวผมจะพาไปหมุนเสา Beehive อีกทีหนึ่งนะฮะ ดูว่าไอเสาที่ปล่อย quest สแกนเมื่อกี้นะครับ นี่วิกกี้พับ วิกกี้ทับนี่นะฮะ power up ไปนะฮะตัวนี้ลงลีก1,500ดีมาก โทเกคิสนะครับเอ้ยโทเกติก นี่นะฮะ นี่นะฮะโทเกติกก็ ถ้าใครเมื่อก่อนหายากมากนะโทเกติก นะฮะเดี๋ยวนี้มีให้จับเลยนะฮะจับให้เรียบร้อยครับ โทเกติกนะฮะ IV ดีไหม โอเคใช้ได้ นะฮะ แล้วก็กดรับ quest ให้หมดก่อนนะ นี่ เห็นไหมอันนี้ผมถือ quest สแกนของสุโขทัย F99 นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะปลื้ดนะฮะไปอันนี้ผมปั่นจักรยานอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะปั่นจักรยานนะฮะ ไปหมุนเสา Beehive กันนะครับที่เสาที่มันแจก quest อันแรกเมื่อกี้นะฮะ ที่ต้นคลิปเนี่ยนะฮะว่ามันจะได้ quest อะไรนะฮะ แนะนำนะฮะเวลาถ้าจะถือ quest สมมุติใครไม่สามารถสแกนได้นะครับถือไม่คิดจะทำก็หา quest จากเสาจากยิมก็ได้นะครับจากยิมใดยิมหนึ่งแล้วก็ถือไว้เลยยาวๆแล้วก็ไปหมุนเอานะครับ แต่ก็มีอีกนะครับก็คือหลังจาก เหมือนทำ quest สแกนเสร็จหรือผมอะไรยังไม่แน่ใจนะฮะ เสานั้นหมุนได้อีกนะ เสานั้นหมุนได้อีกนะผมก็ไม่แน่ใจจำไม่ได้แล้วฮะ นี่ก็ไปก่อนนะฮะ ปั่นจักรยานฮะผมปั่นจักรยานจับโปเกมอน นะฮะออกกำลังกายไปด้วยทุกวันนะฮะ สุขภาพแข็งแรง นะฮะน้ำหนักไม่ต้องถามหาฮะขึ้นเอาขึ้นเอานะฮะตั้งแต่ออกกำลังกาย <laughs> อ่ะนี่ถึงละเสาบีไฮ นะครับ ที่เมื่อตอนต้นคลิปเราปั่นแล้วเราได้ quest สแกนนะฮะแล้วเราถือ quest สแกนอีกที่หนึ่งมาหมุนมัน นะฮะมาปั่นมัน โอ้ยแบตก็จะหมด นี่นะฮะ ปึ๊บเราดูว่าเราจะได้อะไรครับ นี่ นะฮะได้ ไหนอ่ะได้นี่ครับ จับโปเกมอน10ชนิดนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะฮะประมาณนี้ก็ ลองเอาเทคนิคไปใช้งานดูนะฮะอันนี้ก็เผื่อใครสงสัยนะครับว่าทำไมได้ quest ต่างกันก็จะประมาณนี้นะครับโอเคนะครับคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับส่งกำลังใจผ่านคอมเมนต์กันมาได้นะครับจะได้มีกำลังใจทำคลิปกันต่อไปนะครับโอเคคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับ อย่าลืมชวนเพื่อนๆมาดูกันเยอะๆนะครับสวัสดีครับ